ผ่านเข้าไปในป้ายของเมืองวังเวียงกันแล้วนะเจ้า นะเจ้า ก็คือจะผ่านกันแล้วเนาะ ยินดีต้อนรับคณะเข้าสู่เมืองวังเวียงกันเลยนะเจ้า ตอนนี้นะเจ้า ก็คณะของเฮาก็คือนั่งรถแล้วนะเจ้า ก็คือจะเห็นที่แบบที่ว่าผู้คนเพิ่นก็คือจะกลับจากงานแข่งเฮือกันแน่นะเจ้า ก็คือการเป็นการซุมเหล้าซุมเบียร์กันบ่ ถ้าเป็นวันพักผ่อนเฉพาะของคนลาวนะเจ้า เพราะว่าเพิ่นก็คือจะนิยมกินเบียร์ลาวหรือว่าดื่มเบียร์ลาวกันนะเจ้า แล้วก็สำหรับที่ซ้ายมือของคณะนี้ก็คือจะเป็นตลาดสดนะเจ้า เป็นตลาดยามมื้อแลง แล้วก็จะเป็น บขส. ขนส่งระหว่างประเทศ ก็คือจะเป็นวังเวียงอุดรนะเจ้า วังเวียงหนองคายอย่างต่างๆ ก็คือจะมาขึ้นรถอยู่ที่นี่เลยนะเจ้า เพราะว่าอยู่ที่เมืองวังเวียงแห่งนี้นี่นะเจ้า ส่วนใหญ่ก็คือจะมีแต่ชาวต่างชาติ หรือเพิ่นฮ้องว่าดงฝรั่งนั่นเองนะเจ้า ก็คือถ้าจะไปอุดรหรือว่าไปหนองคาย ก็คือจะสามารถขึ้นรถระหว่างประเทศได้เลยนะเจ้า จะเป็นวังเวียงอุดร หรือว่าวังเวียงหนองคายนะเจ้า ตรงนี้เป็นบริษัทขนส่งของมาลินีนะเจ้า เพิ่นก็คือจะคอยบริการให้ขนส่งโดยบ่ได้ขี่รถต่อๆ กัน หรือว่าไปขึ้นอยู่ที่เวียงจันทน์กันเลยนะเจ้า ตรงนี้จะเป็นถนนเลี่ยงเมืองนะเจ้า เพราะว่าเฮาจะได้ไปขึ้นถ้ำกันก่อนนะเจ้า แต่ว่าเบิ่งนี่ก็คือบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็ฝนตก ถ้ำเฮาอาจจะขึ้นบ่ได้ เดี๋ยวเฮาก็คือไปถ่ายรูปอย่างเดียวกันนะเจ้า ที่กลางสะพาน ตรงที่มีสะพานสีส้มนะเจ้า เพราะว่าถ้าเฮาขึ้นไปเทิงถ้ำนะเจ้า ก็คือบันได 147 ขั้นนะเจ้า เป็นหินปูนนะเจ้า เพราะว่าย้านมันมื่นนะเจ้า เพราะว่ามันฝนตก แต่ว่าก็มีฮาวให้จับนะเจ้า เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงว่าเราจะขึ้นหรือไม่ขึ้นยังไงก็แล้วแต่คณะนะเจ้า อันนี้ก็คือแล้วแต่ความสมัครใจ เดี๋ยวเราจะพาไปถึงจุดถึงหม่องมันสาก่อนนะเจ้าเนาะ
พี่น้อยขาวโทรหา
ฮะ
พี่น้อยขาวโทรหา
เออ บ่เป็นหยัง